มีคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ หลายท่านนะสงสัยมาว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเป็นเทพลงมาจุติ เป็นเทวดาลงมาเกิด ลงมาสร้างบุญบารมีมาสร้างบารมีอะไรต่างๆเนี่ยแล้วอยากจะรู้ว่างั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นจุติลงมาจากสวรรค์ชั้นไหนนะครับ แล้วลงมาเนี่ยอ่าทำไมถึงลงมา แล้วสวรรค์ชั้นที่อยู่เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนนะครับ และคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคนนะครับ ที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปนะครับ เพราะว่าทุกคนที่รับชมคลิปและกดติดตามคลิปนะครับได้ร่วมสร้างบุญสร้างบารมีสร้างพุทธสถานที่กาญจนบุรีกับผมนะฮะโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินเลยครับรายได้จาก YouTube จะทยอยไปสร้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเราอาจจะไปเจอกันนะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ ไปเจอกันไปคุยกันได้ที่กาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีหนึ่งวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่านะครับ จะมาพูดถึงว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จุติมาจากสวรรค์ชั้นไหนกันแน่นะครับ แล้วจริงหรือเปล่าที่เป็นเทวดามาจุตินะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ แล้วก็มันไม่มีในตำรานะครับ ก็บอกกันว่าไม่ได้มีตำรา ก็ จะบอกว่าผมมโน ผมเพ้อเจ้อก็ตามสะดวกนะครับ ไม่เป็นไรนะ ผมเล่าให้ทุกคนฟังเพื่อทุกคนจะได้ลองไปพิสูจน์ตัวเองนะว่า เรามีความรู้สึกแบบนี้จริงไหม เราเป็นแบบนี้จริงไหม เราจะต้องมาทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้นะฮะก็เพื่อเป็นการจะให้ทุกคนได้คนที่มีการกากบาทนะฮะจะได้รู้ว่าอ๋อเรามีที่มาแบบนี้เราจะได้ ทำอะไร เราจะได้รู้จุดมุ่งหมายของเราเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับตัวคุณนะฮะแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดสมมติไม่เป็นประโยชน์ก็ถือว่ามาฟังผมเล่านิทานอะไรก็ได้นะครับก็คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือบอกได้เลยว่าคุณเป็นเทพจุติจริงไหมตอบเลยว่าจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นกากบาทกลางฝ่ามือสองข้าง หรือกากบาทกลางฝ่ามือข้างเดียวนะครับแต่ว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือสองข้างกับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือข้างเดียวเนี่ยจุติจากสวรรค์คนละชั้นนะฮะดังนั้นเนี่ยสวรรค์ในในสวรรค์ตามที่พระไตรปิฎกที่พระเจ้าบอกเนี่ยก็จะมีขั้นต้นนะฮะอยู่สี่ชั้นนะครับคือชั้นแรกคือชั้นจาตุมหาราชิกานะชั้นสองคือชั้นดาวดึงส์นะชั้นสามคือชั้นยามาชั้นสี่คือชั้นดุสิตนะฮะดังนั้นเนี่ยสวรรค์ของแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีสถานที่ที่สวยสดงดงามวิจิตรกันต่างกันไปนะครับแล้วก็อายุของเทวดาทั้งหลายเนี่ยก็จะอายุแตกต่างกันไปนะครับดังนั้นคนที่เทวดาที่อยู่ในชั้นต้นๆนะฮะอายุของเทวดาก็หรือเวลาของเทวดากับโลกมนุษย์ก็ต่างกัน อย่างเช่นชั้นจาตุมหาราชิกานะครับเวลาห้าสิบปีในโลกมนุษย์นะฮะเท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืนในชั้นจาตุมหาราชิกาเองนะครับแล้วก็ เวลาในโลกมนุษย์นะฮะ หนึ่งร้อยปีนะโลกมนุษย์นะเท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืนใน สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับแล้วก็ โลกเวลาในโลกมนุษย์สองร้อยปีนะครับ เท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืนในชั้นยามานะครับแล้วก็สี่ร้อยปีในโลกมนุษย์นะฮะเท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืนในชั้นดุสิตนะฮะแล้วก็อายุของเทวดาเนี่ยแต่ละชั้นก็ไม่เท่ากันนะฮะดังนั้นมนุษย์หรือเทวดาเนี่ยที่จะจุติในโลกมนุษย์เนี่ยบางเทวดาบางองค์ถึงกลัวที่จะลงมาเกิดในโลกมนุษย์ถึงพยายามจะไปสร้างบุญบารมีกับมนุษย์ที่มีบุญบารมีก็จะไปคอยแนะนำไปบอกไปหรือไปอยู่ข้างๆผู้ที่มีบุญบารมีเพราะเทวดาแต่ละชั้นอายุอ่า ไม่เท่ากันก็เลยกลัวว่าจะเกิดลงมาโลกมนุษย์แล้วกลัวจะเจอเจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือจะกลัวว่าจะทำพลาดและตกนรกอะไรเงี้ยนะเพราะว่าอยู่สวรรค์แล้วมันมันเสวยแต่ความสุขนะครับเพราะเทวดานั้นมีแต่ความสุขนะฮะบอกเลยเสวยกิเลสของเทวดามันมีความสุขเยอะแยะ เทวดาในชั้นจาตุมหาราชิกาเนี่ยนะมีอายุไขอ่ะห้าร้อยปีทิพย์เนี่ยฮะห้าร้อยปีทิพย์คืออะไรคือ อ่า ที่บอกไงว่าหนึ่ง ห้าสิบปีมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืน ของ เวลาของสวรรค์ชั้นจาตุนะฮะดังนั้นห้าร้อยปีทิพย์นี่โหนานนะครับส่วนอายุของเทวดาชั้นดาวดึงส์นะก็คือ อ่า หนึ่งพัน ปีทิพย์นะฮะอายุของเทวดาชั้นดาวดึงส์ หนึ่งพัน ปีทิพย์ดังนั้นเราจะเห็นว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับที่มาจากอ่า ชั้นดาวดึงส์เนี่ย จะลงมาจุติในช่วงหลังปีพศสองพันห้าร้อยกันเยอะนะฮะเพื่อมาสร้างบารมีหนึ่งสืบทอดพุทธศาสนาสองทนุบำรุงศาสนาสามเพื่อจะมาสร้างมาแล้วเพื่อจะเอาบุญกลับไปเพื่อจะไปรอไปเกิดในยุคพระศรีอริยเมตไตรนะฮะดังนั้น เทวดาชั้นดาวดึงส์จะมีอายุเพียง หนึ่งพัน ปีทิพย์นะส่วนเทวดาในชั้น ยามาเนี่ยนะจะมีอายุ สองพัน ปีทิพย์นะฮะดังนั้นเนี่ย ชั้นยามาเนี่ยมันก็จะจะบางบางก็จะยาวนานกว่า ดังนั้นก็บางองค์ก็ยังไม่มาเกิดในยุคนี้นะฮะยังไม่มาเกิดลงมาไม่ยังไม่ลงยังไม่มาเกิดในยุคนี้เพราะว่ามันมันมันข้ามข้ามเวลาไป ส่วน ถามว่ามีเทวดาชั้นยามาลงมาเกิดในโลกมนุษย์มีไหมมีฮะแต่ส่วนนั้นเขาจะเป็นพวกพระพระอริยะสงฆ์พระอริยะเจ้ากันนะฮะเขาก็จะมีไปก็ไปไปสร้างกันต่อ ส่วนเทวดาในชั้นดุสิตนะฮะก็จะมีอายุขัยอยู่ สี่พัน ปีทิพย์นะฮะคือกะว่าถ้ามาอยู่ในชั้นดุสิตแล้วเนี่ยก็กะว่า จะไปเกิดรอไปเกิดในสียุคสีพระอริยะเมตไตรนะครับถามว่านานขนาดไหนก็ง่ายๆว่าถ้าหมดพุทธศาสนานี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช่ไหมถ้าหมดพุทธศาสนาเนี่ยอีก ห้าพัน ปีเนี่ยโลกจะเว้นว่างจากศาสนาอีกนานแสนนานนานแสนนานนานแบบไม่รู้นานเท่าไหร่แล้วเนี่ยดังนั้นคนที่ไปอยู่ในชั้นดุสิตเนี่ย ก็ไหวแบบง่ายว่าอุ่นใจได้อย่างหนึ่งว่า ยังไม่ลงมาเกิดในช่วงที่ว่าโลกไม่มีศาสนาที่ว่าใครอยากจะได้อะไรแย่งชิงกันในตอนนั้นนะครับก็หวังว่า ถึงเวลาที่มีพระศรีอริยะเมตไตรลงไปจุติเทวดาที่อยู่ในชั้นดุสิตก็จะตามแห่กันไปเพื่อจะไปฟังธรรมและบรรลุธรรมแล้วก็ไปนิพพานอะไรนะฮะ ดังนั้นอันนี้มาเล่าต่อว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยสองข้างตามตำนานเนี่ยท่านเป็นเทวดาจุติมาจากชั้นดาวดึงส์นะครับถามว่าอ้าวแล้วรู้ได้ไงว่า จุติมาชั้นดาวดึงส์โม้หรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้จะเล่าบรรยากาศชั้นดาวดึงส์ให้ฟังแล้วจะรู้สาเหตุว่าทำไมผมถึงบอกคนนี้มีกากบาทกลางฝ่ามือจุติมาจากเทวดาชั้นดาวดึงส์นะครับเพราะเทวดาชั้นดาวดึงส์เนี่ยเป็นเทวดาที่ถูกบอกได้เลยว่ามีความสุขมากๆนะครับแล้วชั้นเทวดาชั้นดาวดึงส์เนี่ยมีผู้เป็นใหญ่ปกครองคืออ่า ท่านอมรินทิราชนะครับหรือพระอินทร์นั่นเองนะที่ปกปักรักษาและก็มีหัวหน้าที่คอยปกปักรักษารองจากพระอินทร์ก็คือ ท่านอธิบดีมเหสักนะสามสิบสามองค์นะฮะซึ่งเป็นเจ้ารองเทวดาใหญ่รองจากพระอินทร์เนี่ยช่วยปกปักรักษาอีกสามสิบสามองค์ดูแลรอบๆทิศเลยนะเพราะว่า เทวดาชั้นดาวดึงส์ใหญ่โตมโหฬารมากเทวดาชั้นดาวดึงส์อยู่ไหนอยู่สูงกว่าเขาสิเนรุราชไกลมากเหมือนกันนะสูงใหญ่ไกลมากแต่ถามว่าเขาสิเนรุราชอยู่ไหนล่ะก็เขาสิเนรุราชเนี่ยมันเป็นเขาที่เป็นทิพย์นะฮะซึ่งเขาเปรียบว่าเป็นอยู่ตำแหน่งเดียวกับ ภูเขาหิหิหิมาลัย ซึ่งหลายคนไปเที่ยวหิมาลัยไป ไปเที่ยวแล้วก็ไปปีนเขาไปเลยไม่เห็นเจอเขาสิเนรุราชเลยแล้วก็ไม่เห็นเจอเขาบอกเขาสิเนรุราชเป็นที่อยู่ของพระอินทร์อะไรเงี้ยนะเอ้ยของของพระศิวะ ก็ไปไม่เห็นเจอพระศิวะเลยอะไรเงี้ยนะฮะก็คือต้องบอกก่อนว่าเขาสิเนรุราชเนี่ยนะฮะที่ก็บอกมีอ่า เป็นอ่ามีป่าหิมพานต์นะฮะเป็นที่ที่พระเวสสันดรอยู่นะฮะมีมณฑปของพระเวสสันดรอยู่ยังยังอยู่นะฮะอะไรเงี้ยนะแล้วก็มีมรรคลีผลอยู่อะไรเงี้ย โม้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะก็จากที่หลวงพ่อจรัญท่านเคยสงสัยเหมือนกันนะฮะที่ตอนท่านเด็กๆท่านสงสัยนะตอนหลังท่านพอท่านบวชแล้วไปเจอฤาษีในถ้ำแล้วฤาษีถ้ำก็ได้เอาอ่ามักกะลีผลนะหรือนารีผลให้ท่านได้เห็นนะท่านก็ได้เห็นนารีผลจริงๆนะแล้วครั้งหนึ่งท่านก็ได้ได้รับนารีผลสองตนจริงๆจากจาก พระอีกพระสงฆ์รูปหนึ่งนะฮะที่รู้จักกันนะฮะ จากนี้จากไปฟังประวัติหลวงปู่หลวงหลวงพ่อจรัญก็จะได้เห็นนะ ท่านก็เลยยืนยันว่าในเมื่อมักกะลีผลมีจริงนารีผลมีจริงแปลว่าป่าหิมพานต์ก็ต้องมีจริง แล้วก็เขาสิเนรุราชก็ต้องมีจริงแต่เราไม่มีอภิญญาไม่มีญาณวิเศษไม่มีญาณทิพย์หรือไม่มี ฌานสมาบัติที่จะไปได้ถอดจิตไปได้แต่ถ้าฤาษี หรือดาบสหรือ โยคีหรือพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าที่ได้ฌานสมาบัติอภิญญา ท่านสามารถจะไปป่าหิมพานต์กันได้เป็นว่าเล่นอยู่แล้วนะครับแต่ท่านจะพูดไม่พูดเท่านั้นเองเพราะว่าการที่เกิดพระอริยสงฆ์ท่านไปป่าหิมพานต์แล้วมาพูดเนี่ยแล้วไม่มีหลักไม่มีพยานยืนยันก็จะกลายเป็นอวดอุตริมนุสธรรมนั่นเองนะผิดศีลไปอีกนะอาบัตินะครับ อันนี้ก็คือเป็นที่มาว่า สวรรค์ชั้นดาวดึงส์อยู่สูงกว่าเขาสิเนรุราชไกลเหมือนกันนะแล้วในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นสวรรค์ที่สวยสดงดงามมากเป็นแดนสวรรค์เลยนะที่เหล่า โยคีฤาษีหรือแม้พระอริยสงฆ์เจ้ามักจะมาเที่ยวมาเยี่ยมเยียนมาเยี่ยมชมนะฮะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่สวยมากงามมากแล้วก็มีสวนอุทยานใหญ่โตมโหฬารและงดงามแบบที่มนุษย์ไม่เคยเห็นมาก่อนอยู่สี่อุทยานนะก็คือมีอุทยานนันทวันอุทยานทิพย์จิรดาวันอุทยานทิพย์นะฮะแล้วก็ มิสกวันอุทยานทิพย์แล้วก็ปารุสกวันอุทยานทิพย์อยู่สี่อุทยานในสวรรค์ชั้นนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นสวรรค์ที่สวยสดงดงามมากที่สุดเลยแล้วในสวรรค์ชั้นนี้นะครับทางเข้า ไปจุดกึ่งกลางของสวรรค์หรือที่ที่พระอินทร์อยู่เนี่ยหรือ จะมีกำแพงแก้วพันชั้นพันประตูกั้นอยู่นะครับแล้วทุกครั้งที่ประตูแก้วเนี่ยกำแพงแก้วเนี่ยประตูแก้วเนี่ยเปิดออกเนี่ยนะฮะกำแพงแก้วเนี่ย ที่เป็นพันชั้นเป็นขั้นๆๆเนี่ย ก็จะมีประตูทุกครั้งที่ประตูเนี่ยเปิดออกเนี่ยนะฮะ จะได้ยินเสียง เสียงประตูเปิดออกเนี่ยไพเราะมากเหมือนเสียงกระดิ่งใสกิ้ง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 ใสมากเลยนะฮะดังกังวานไปทั่วสวรรค์เลยไพเราะเพราะพริ้งมากเลยเมื่อเวลามีเทวดาองค์ใหม่ๆมาจุติในชั้น ดาวดึงส์เนี่ยประตูสวรรค์ก็จะเปิดเนี่ยก็จะได้ยินเสียงไพเราะเพราะพริ้งมากเลยหรือมีพระอริยสงฆ์เจ้าหรือฤาษีชีไพรที่ ที่มีฌานสมาบัติที่ปฏิบัติดีมาเที่ยวที่สวรรค์ชั้นนี้มีประตูเปิดก็จะได้ยินเสียงไพเราะอยู่เสมอนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่มีฌานสมาบัติหรือพระอริยสงฆ์ก็มักจะไปเที่ยวสวรรค์ชั้นนี้บอกเลยว่าสวยสดงดงามและเป็นที่แบบรู้ๆกันอยู่ของเหล่าอริยสงฆ์อริยเจ้าที่ได้บอกกันอยู่เลยนะฮะว่าถ้ามีฌานสมาบัติจะมาเที่ยวสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะแล้วก็จะมาบูชาพระเจดีย์ จุฬามณีนะฮะเกศพระเกศจุฬามณีเจดีย์กันนะฮะพระอริยสงฆ์เจ้าหรือแม้แต่ฤาษีชีไพรที่เขาจะศรัทธานับถือในพระพุทธเจ้าก็จะมาไหว้ที่เจดีย์จุฬามณีนี้นะดังนั้นที่ สวรรค์ชั้นนี้มีเจดีย์จุฬามณีเนี่ย เพราะว่ามีพระเกศาของเจ้าชายสิทธัตถะตอนก่อนที่จะผนวดนะตอนที่กำลังออกผนวดแล้วได้ได้ปลงเกศาแล้วอธิษฐานว่าถ้าเราจะบรรลุธรรมขอให้เกศานี้อย่าตกถึงพื้นนะฮะแล้วเมื่อตัดเสร็จปุ๊บ พอพระเจ้าชายสิทธัตถะปล่อยเส้นผมเนี่ยมวยผมนี้กับลอยขึ้นสูงขึ้นเพราะว่าพระอินทร์มาอัญเชิญไปไว้ที่พระเกศจุฬามณีแห่งนี้นี่เองนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือพระเขี้ยวแก้วนะฮะเบื้องขวาของพระพุทธเจ้านะตอนที่ พระราชทานเพลิงแล้วนะฮะ โทนพราหมณ์นะฮะแอบขโมยพระเขี้ยวแก้วไว้ที่มวยผ้าผมนะครับและพระอินทร์ทรงเห็นแล้วว่าเออพระเขี้ยวแก้วเนี่ยมีคุณค่ามากมนุษย์ผู้นี้ไม่ควรจะเก็บเอาไว้นะฮะก็เลยอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วนี้ไปไว้ที่จุฬามณีนี่เองนะฮะไปเก็บเอาไว้นะฮะแต่ก็จะมีพระเขี้ยวแก้วอยู่สองที่ก็คือประเทศจีนนะแล้วก็ที่ศรีลังกาที่อยู่ในโลกมนุษย์นะครับอีกอันนึงก็คืออยู่ที่เมืองบาดาลที่นาคพิภพนะฮะอันนั้นนะครับดังนั้นเนี่ย อ่าคนที่มี กากบาทกลางฝ่ามือสองข้างนะครับก็ เป็นคนที่เป็นเทวดาอยู่ในชั้นนี้แล้วมักจะมากราบไหว้จุฬามณีนี้อยู่สม่ำเสมอเพราะว่าทุกวันเนี่ยจุฬามณีเนี่ย สร้างจากทองคำบริสุทธิ์นะฮะใหญ่โตมโหฬารเลยนะก็บอกสูงถึง แปดหมื่น โยชน์นะฮะแล้วก็ประดับด้วยเพชรพลอยนานาชนิดเลยนะครับแล้วก็มีพวกสัตตะพวกอัญมณีต่างๆนะรัตนะต่างๆนะถึงเจ็ดประการนะประดับตกแต่งไปทั่วเนี่ยนะแล้วก็รอบๆพระเจดีย์เนี่ยมีกำแพงทองคำนะยาวมากทั้งสี่ทิศเลยนะก็คือยาวตั้งแต่ หนึ่งแสนหกหมื่น วาเลยนะครับความสูงของเจดีย์คือ แปดหมื่น วานะครับก็คือใหญ่โตมโหฬารมากนะครับแล้วก็รอบๆก็จะตกแต่งด้วยทองธงธงสีต่างๆนะประดับตกแต่งสวยงามและเหล่าเทพเทวดานางฟ้าต่างๆที่อยู่ในชั้นดาวดึงส์นี้ก็จะมาดีสีตีเป่าเล่นดนตรีเพื่อถวายพระ เจดีย์ พระจุฬามณีนี้ทุกวันไม่ขาดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นเคยเกิดเป็นคนมีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยก็มักจะมากราบสักการะบูชาพระเจดีย์จุฬามณีนี้อยู่สม่ำเสมอนะฮะดังนั้นเมื่อตัวเองอายุไขบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หมดลงนะครับก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าตนเองจะขอเป็นผู้ที่จะลงมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วจะทนุบำรุงศาสนาจะสร้างบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็จะ ช่วยดูแล พุทธศาสนานี้ปฏิบัติให้อยู่ครบถึง ห้าพัน ปีอะไรก็ว่าไปและเมื่อจุดจุติคือตายจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็เลยลงมาเกิดเป็นมนุษย์แต่เมื่อระหว่างจุติลงมาโลกมนุษย์ ก็เจ้ากรรมนายเวรก็ตามมาทวงนึกออกไหมฮะพอลงมาเกิดปุ๊บก็ตามมาทวงดังนั้น เหมือนพระเจ้าชายสิทธัตถะตอนที่เป็นสาธุสิทเทพบุตรก็ยังไม่มีเจ้ากรรมนายเวรแต่เมื่อจุติลงมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะก็เจอเจ้ากรรมนายเวรคือเจ้าชายเทวทัตไงฮะตามจองเวรตั้งแต่เด็กเลยจนจนสุดท้ายของชีวิตก็ยังยอมเลยจนกว่าเห็นไหมครับว่าบางทีเรื่องเจ้ากรรมนายเวรมันตอบยากดังนั้นคนที่มีการบากรรมฝ่ามือเจอมาร เจอมารที่ขัดขวางนะยังเจอเจ้ากรรมนายเวรอีกดังนั้นคุณควรจะฝึกสมาธินั่งกรรมฐานบ่อยๆนั่งสมาธิบ่อยๆเพื่อให้มีพลังจิตแก่กล้าเพราะคุณมีทุนอยู่แล้วดังนั้นเมื่อคุณมีทุนอยู่แล้วคุณฝึกสมาธิเรื่อยๆคุณจะมีตาทิพย์มีจิตที่เป็นทิพย์อธิษฐานอะไรที่เป็นทิพย์ได้นะฮะ อันนี้ดังนั้นคนที่มีกากบาทฝ่ามือเมื่อคุณบอกได้ว่าคุณเคยเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์เมื่อคุณมาเกิดเป็นมนุษย์คุณก็ นิสัยเก่าคือคุณชอบทำทานชอบช่วยเหลือคนการที่คุณเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์คือคนคนทำทานโดยคุณไม่ได้หวังผลอะไรแค่ว่าการทำทานเป็นสิ่งที่ดีการช่วยเหลือคนเป็นสิ่งที่ดี อันนี้เป็นสิ่งที่ควรทำคุณก็ทำนะฮะโดยคุณไม่ได้หวังผลว่าฉันให้ทานคนนี้แล้วคนนี้จะต้องมาช่วยฉันเธอต้องมา เอาฉันไปเล่าคนนู้นคนนี้ฟังว่าฉันทำบุญกับเธอนะฉันทำบุญกับเธอแล้วเธอต้องไปบอกคนนู้นคนนี้นะว่าฉันเป็นคนที่ชอบทำบุญนะอะไรเงี้ยไม่ได้หวังผลตรงนั้นฉันทำบุญก็ทำบุญไปฉันช่วยคนก็ช่วยไปใครจะพูดถึงไม่พูดถึงก็ช่างเขาอะไรเงี้ยฉันสวดมนต์ฉันก็สานสมาธิฉันก็ทำไปใครจะพูดถึงไม่พูดถึงก็ช่างเขาอะไรเงี้ยแล้วคุณเป็นคนที่รักษาศีลศีลห้าคุณก็รักษาดีแต่คุณยังขาดภาวนาไม่นิ่งท่านนั่นเองคุณก็ต้องลงมาสร้างบารมีมานั่งสมาธิมาฝึกสมาธิกรรมฐานให้นิ่งเพื่อคุณหวังว่า คุณหมดอายุขัยจากดาวดึงส์แล้วคุณลงมาเกิดมนุษย์แล้วเป็นเวลาที่คุณจะสร้างบารมีเพื่อจะกลับไปดาวดึงส์เหมือนเดิมหรือกลับไปเพื่อจะไปอยู่ชั้นดุสิตคือสูงกว่าเดิมคุณก็หวังว่าคุณจะอาจจะกลับไปชั้นดุสิตคุณถึงกลับมาแล้วคุณจะทนุบำรุงศาสนาแล้วมานั่งภาวนาเพื่อให้จิตนิ่งได้อริยบุคคลโสดาบันแล้วกลับไปอยู่ชั้นดุสิตนะฮะสวรรค์ชั้นดุสิตนะฮะอันนี้คือความหวังของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือสองข้างนะฮะอันนี้ก็ลองไปคิดเอาเอง ถามว่าคุณมั่นใจได้ไหมคุณมีกากบาทสองมือแล้วคุณเป็นชั้นดาวดึงส์ เวลาคุณไปไหนคุณมักจะมีเหตุปัจจัยคุณได้ไปเจอพระบรมสารีริกธาตุ คุณมีเหตุปัจจัยคุณว่าไปวัดนี้แล้วคุณได้ไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุไปไหว้พระพระพุทธบาทหรือบางทีมีเหตุว่าเราคุณไปเที่ยวบังเอิญผ่านวัดนี้แล้วโดนใจอะไรไม่รู้ให้คุณเข้าไปวัดนี้แล้วไปเจอพระบรมสารีเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุให้คุณได้เข้าไปไหว้หรือมีเหตุปัจจัยบางอย่างให้คุณได้พระบรมสารีริกธาตุโดยมีคนให้หรือแม้แต่เสด็จมาเองอย่างผมเมื่อก่อนผมไม่เคยผมรู้ว่ามีพระบรมสารีริกธาตุเสด็จได้แต่ผมไม่เคยเจอกับตัวผมก็ยังไม่เชื่อแต่ผมโอเคมีคนให้ผมมาคือวิธีการเสด็จของของพระบรมสารีริกธาตุทั่วไปคือมีคนให้มาอันนั้นคือเสด็จละ แต่ที่เสด็จมาเองโดยที่ไม่มีคนให้เสด็จมาแบบแบบทิพย์ๆเทวดาให้เนี่ยยังไม่เคยเจอแต่ผมเพิ่งมาเจอเมื่อไม่นานเมื่อเมื่อไม่กี่เดือนมานี้ที่ผมเคยเจอว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุเสด็จมาในห้องผมเองซึ่ง เป็นอะไรที่แปลกผมถึงว่าเออบางทีเทวดาก็พยายามให้เราได้รู้ว่าเออมันมีจริงอะไรเงี้ยเราก็ได้รู้ว่าอ๋อ พระบรมสารีริกธาตุเสด็จได้เองมีจริง ที่คนอื่นออกรายการโทรทัศน์คนนู้นคนนี้ได้มีพระบรมสารีริกธาตุเสด็จ ผมมั่นใจแล้วว่ามีจริงอะไรเงี้ยเราเจอด้วยตัวเองนะแล้วก็มีเหตุปัจจัยที่ว่าอยู่ดีผมจะไปฮันนีมูน ที่มันดีฟก็มีเหตุได้ไปฮันนีมูนก็ได้ไปไหว้พระเขี้ยวแก้ว ที่เมืองแคนดี้ประเทศศรีลังกาคือเราจะไปมันดีฟเราต้องลงที่แคนดี้ไงแล้วก็พอดีไกด์ทัวร์ก็บอกว่าเออมีจะทัวร์เมืองแคนอ่าเมืองศรีลังกาไหมอะไรเงี้ยตอนแรกผมว่าผมไม่ผมไม่อยากทัวร์ศรีลังกา ผมอยากจะไปเที่ยวมันดีฟอะไรเงี้ยเขาบอกว่าก็มันเป็นช่วงที่แวะลงลงลงเครื่องบินต่อเครื่องบิน เราก็บอกโอเคงั้นมีเหตุอะไรที่เมืองศรีลังกามีที่เที่ยวตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยเขาบอกว่าที่ศรีลังกามีไปไหว้พระเขี้ยวแก้ว ว่าอ้าวเหรอเออโอเคงั้นก็ก็โอเคก็ก็เลยได้ไปไหว้พระเขี้ยวแก้วที่เมืองแคนดี้ที่ศรีลังกาโดยบังเอิญนะฮะแล้วก็ไปที่มันดีไปฮันนีมูนตอนนู้นตอนแต่งงานนะแต่ก่อนแต่งงานเนี่ยก็พอดีอยู่ดีๆก็มีเหตุว่ามีพระเขี้ยวแก้วจากประเทศจีนนะฮะมาที่ประเทศไทยครั้งแรกเลยนะตอนนู้นครั้งแรกในในประเทศไทยนะที่มีเขี้ยวแก้วมามีประเทศจีนนำมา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 ประเทศไทย ก็มีเหตุบังเอิญนะผมไม่รู้ข่าวนะแต่พอดีแฟนเขามาบอกว่าเนี่ยตอนนั้นยังไม่แต่งงานเพราะเนี่ยเขาอยากให้ขับรถพาไปไหว้ไปไปไหว้พระธาตุหน่อยอะไรเงี้ย เอาบอกเออป้าป้าผมก็ผมก็อาสาก็ขับพาไปพอไปไปถึงจะรู้ว่า เป็นพระเขี้ยวแก้วจากประเทศจีนก็บังเอิญนะทำให้ผมได้ไหว้พระเขี้ยวแก้วสองที่ครบแล้วในโลกนี้คือที่ประเทศจีนของประเทศจีนแล้วก็ของที่ศรีลังกา แต่อีกที่หนึ่งคือที่เมืองบาดาลของพญานาคผมก็ไม่เคยไปไม่รู้ด้วยว่าเคยไปหรือเปล่าไม่รู้ส่วนที่จุฬามณีผมก็ไม่รู้ถ้าบอกว่าอ้าวรู้เนี่ยมาจากเจดีย์จุฬามณีจากดาวดึงส์ผมก็บอกผมจำไม่ได้ผมเป็นมนุษย์ผมจำไม่ได้อย่างนี้ดีกว่าผมจำไม่ได้ผมก็ไม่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 อวดอุตริว่าผมเคยไปไหว้แล้วที่จุฬามณีอะไรเงี้ยนะแต่บอกผมไม่รู้ผมจำไม่ได้ ก็คนที่มีกาบากาฟือสองข้างคุณก็จะมีเหตุให้คุณได้ไปเจอพระบรมสารีริกธาตุสำคัญเลยคุณมักจะเจอพระบรมสารีริกธาตุเหตุให้ไหว้พระบรมสารีริกธาตุอันนี้ดีกว่า ด้วยการที่คุณมีความผูกพันกับพระบรมสารีริกธาตุบนจุฬามณี ดังนั้นโอเคเมื่อก่อนผมไม่เคยคิดว่าผมจะได้พระบรมสารีริกธาตุนะเพราะเมื่อก่อนผมอยากได้ ผมก็ได้ตอนนี้ผมก็ได้มีพระบรมสารีริกธาตุละอ่าแล้วพระธาตุเสด็จผมก็ได้ละอะไรอย่างเงี้ยนะด้วยเหตุบังเอิญนะอันนี้ด้วยเหตุบังเอิญดังนั้นคนที่มีกาบากระฝ่ามือก็มีเหตุบังเอิญที่จะพาไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุเหมือนกัน หรืออยู่ดีผมก็ได้ไปไหว้เกศาธาตุนะที่อินแขวนพระธาตุอินแขวนผมก็ได้ไปโดยบังเอิญแล้วผมก็ชอบที่อยากจะไปพระธาตุอินแขวนนะผมรู้สึกผมชอบเวลาผมไปพระธาตุอินแขวนแล้วผมชอบ ก็ก็เป็นอะไรที่ที่ที่แปลกทำไมผมถึงชอบไปพระธาตุอินแขวนก็ไม่รู้นะที่พม่านะ ก็ก็เป็นอะไรที่ตอนหลังพอเราถึงมารู้อ๋อเรามีเหตุปัจจัยที่เราชอบไปไหว้เกศาธาตุที่พระธาตุอินแขวนก็มีเหตุปัจจัยเหมือนกันดังนั้นคนที่มีกาบากระฝ่ามือสองข้างลองไปพิจารณาว่าคุณมีลักษณะแบบนี้ไหมแล้วอีกสองอย่างคือเวลาคุณนั่งสมาธิคุณมักจะได้กลิ่นหอมคุณชอบของหอมๆชอบเครื่องหอมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชอบอะไรที่ เงียบสงบและมีเสียงกระดิ่งไพเราะคุณชอบเสียงกระดิ่งไพเราะคุณชอบมากผมบอกเลยคนที่มีกากลางฝ่ามือสองข้างหรือข้างนึงก็ตามนะ ส่วนคนที่มีกาบากลางฝ่ามือข้างเดียวคุณจุติมาจากสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาจะมี เทพผู้เป็นใหญ่สี่องค์ที่ปกปักรักษาคือ ท้าววิรุฬหกท้าววิรุฬปักท้าวทศรถและท้าวเวสสุวรรณนะฮะที่ดูแลปกปักรักษาสวรรค์ชั้นนี้สวรรค์ชั้นนี้บอกได้เลยเป็นสวนสวรรค์ที่มีความสวยงามมากเลยแล้วก็แบบมีแต่ความสุขนะฮะมีแต่ความร่มเย็นแล้วมีสระโบกขรณีที่ใหญ่โตมโหฬารมีความหอมสวยสดงดงามบอกว่าเทวดาที่อยู่ชั้นนี้มีความสุขมากๆเลยดังนั้นคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือข้างเดียวคุณจุติมาจากสวรรค์ชั้นนี้เพราะคุณสร้างทานบารมีแม้คุณจะสร้างทานเพื่อหวังผลว่าจะเป็นทุนในการที่คุณจะเป็นเสบียงคุณเสบียงบุญในภพชาติต่อๆไปและคุณเป็นคนที่รักษาศีลผลบุญนี้ก็ส่งให้คุณมาเกิดในชั้นจาตุมหาราชิกามีความสุขมีความสบายดังนั้นเมื่อหมดอายุไขอายุไขมันเลยน้อยไงชั้นจาตุมหาราชิกาเพราะว่าคุณทำบุญให้ทานเลยว่าเออหวังผลไป อ่าบุญต่อๆไปนะเมื่อหวังผลทางการให้ทานอยู่แบบนี้บ่อยๆ คุณเลยเกิดมาชั้นจาตุมหาราชิกา อายุไขของเทวดามันเลยสั้น ทำให้คุณเนี่ยต้องลงมาเกิดแต่เมื่อ คุณก่อนที่คุณจะลงมาเกิด คุณได้ตั้งจิตว่า เอ๊ะ เราอยากจะมีอายุไขบนสวรรค์นานกว่านี้จะทำอย่างไร คนนี้มีกบาทกลางฝ่ามือข้างเดียวนะ อยากจะทำอย่างไร คุณก็ได้รู้มาว่า เมื่อครั้งหนึ่งคุณได้เคยฟังธรรมที่สวรรค์ชั้นนี้ และคุณได้รู้ว่าการที่คุณอยากจะมีอายุไขบนเสวยสุขบนเทวดาอายุนานกว่านี้ คือคุณต้องอยู่สวรรค์ชั้นสูงขึ้นเรื่อยๆ เช่นชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาหรือชั้นดุสิต คุณเลยตั้งจิตก่อนจะลงมาจุติก่อนจะหมดอายุไขจากเทวดา ว่าคุณจะขอลงมาเพื่อทนุบำรุงพระศาสนา สืบทอดพระศาสนา สร้างบุญบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อจะกลับไปสวรรค์ชั้นที่สูงขึ้นไป เมื่อคุณตรงนั้นปุ๊บ เมื่อคุณตั้งจิตอธิษฐานปุ๊บ คุณก็เลยมีกากบาทลงมาข้างหนึ่งเพื่อเป็นสัญลักษณ์ลงมา คุณก็ลงมาจุติ เมื่อคุณลงมาจุติแล้ว คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน ชอบสร้างทานบารมี แต่ก็ยังมีติดนิสัยเก่าเวลาให้ทานแล้วคุณก็บอกว่าเออขอผลบุญนี้เป็นสะสมเสบียงเอาไว้ในภพต่อชาติต่อๆไปอยู่บ้าง อยู่บ้าง แล้วคุณเป็นคนที่ชอบเครื่องหอม ชอบถวายดอกไม้ ชอบกลิ่นมะลิ ชอบความหอม เมื่อเวลาคุณนั่งสมาธิ ทั้งคนที่มีกระบาดกลางมือสองข้างหรือข้างเดียวเวลานั่งสมาธิมักจะได้กลิ่นหอมดอกไม้แบบแปลกๆทั้งที่ในบ้าน หรือคุณไม่ได้ถวายดอกไม้ แต่บางที คุณได้กลิ่นอ่อนๆของดอกไม้ กลิ่นคล้ายๆดอกมะลิ บางทีก็คล้ายๆดอกมะลิ แต่บางทีก็ไม่เชิงดอกมะลิ มันก็กลิ่นหอมแปลกๆ ทั้งที่ในบ้านไม่มีดอกไม้ ไม่มีน้ำหอมแบบนั้นนะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพราะว่ามันมีจิตที่ผูกพันกับกลิ่นบนสวรรค์ที่คุณเคยได้กลิ่นอยู่ แล้วคุณเป็นคนทั้งมากาบาดกลางฝ่ามือ ทั้งสองข้างหรือข้างเดียว คุณมีความรู้สึกบางครั้งชอบอากาศเย็น บางทีรู้สึกว่าคุณแบบบรรยากาศทั่วไปคนอื่นไม่ได้ร้อน แต่รู้สึกว่าคุณร้อนจังเลย เพราะจิตคุณเนี่ยมันเคยจำบรรยากาศที่คุณเคยอยู่ในโลกของสวรรค์เนี่ยมันมีความเย็นสบาย คุณก็เลยติดตรงนั้น แต่ว่าไม่ใช่พอคุณอยู่ห้องแอร์คุณเปิดแอร์ซะเย็นแล้วคุณก็หนาวนะ เพราะว่าบรรยากาศในโลกของสวรรค์นั้น มันเป็นความเย็นที่สบายๆ ไม่ได้เย็นเกินไป ไม่ได้ร้อนเกินไป มันก็ทำให้คุณมีความสัญญาเก่า คือความจำได้ใบรู้ ยังยึดติดในอากาศหรือกลิ่นของสวรรค์นั้นอยู่เท่านั้นเองดังนั้นคุณก็นั่งสมาธิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันจะทำให้คุณมีบารมีเพิ่มขึ้นสำหรับคนที่มีกาบะกลางฝ่ามือข้างเดียว แปลว่าคุณปฏิบัติสมาธิยังไม่พอเท่านั้นเอง ดังนั้นอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ใครจะแม่ตาอุดหนุนสินค้าผมจะมีเทียนหอมชันเดินเทียนหอมชันนะครับ แล้วก็เป็นเทียนหอมที่ผมผลิตเองนะ ใส่น้ำมันเสกลมหงไปด้วย เพื่อเอาไว้จุดอธิษฐาน จุดขอพรนะครับ แล้วพอจุดเสร็จดับเทียน เอามือจุ่มน้ำตาเทียนมาเจิมหน้าผากเจิมตัวได้ เจิมบ้านได้นะครับ เพื่อเป็นเมตตามหานิยมได้ เพราะมีน้ำมันเสกลมหงอยู่นะครับ จุดถวายพระถวายเทพ จุดนั่งสมาธิก็ได้นะครับ แล้วก็มีสมุนไพรหอมชาญ ซึ่งใส่น้ำมันเสกลมหงไปในสมุนไพรหอมด้วย เวลาดมก็รู้สึกโล่งสดชื่น แล้วก็ คุ้มครองให้ตัวเราด้วยนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ วันนี้รายการวิหารมาเล่าก็กราบขอบพระคุณคนที่อุตส่าห์เมตตานั่งฟังผมเล่านิทานจนจบนะครับ ก็ขอให้ผลบุญนี้ช่วยทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทอง ขอบพระคุณครับ